เรารวบรวมรักษา บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ที่แท้จริงด้วยตนเอง ของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ทำบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี 30 ทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิปกติ ไม่ยึดมั่นถือมั่นกิเลส รวบรวมรักษาบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำเนินชีวิต เป็นยังอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับ แคบ ครอบคลุมไปยังธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อให้ ทุกธรรมยุติสงคราม การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เป็นยุติธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ดำรงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่มีอานุภาพ รักษาตัวเองได้ พัฒนาตัวเอง ที่ได้จากการเรียนรู้ จากธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดที่เป็นประโยชน์ ต่อบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้เส้นทาง ไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทาน ให้กิเลสไหลเวียนตั้งผังสำเร็จ ของกิเลส ให้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธาร ไหลเวียนบารมี30ทัศนี้ ให้รุกเข้าหา กิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆมากขึ้น ดึงดูดธาตุ ที่เดิม ที่กิเลสยึดไว้ เพื่อนำมาเป็นโครงสร้างท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นการเกิดขึ้นของ สมบัติปัจจัยสี่ ที่เรา รวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรด้วยตัวเราเอง เป็นสมบัติของเรา ที่เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ให้เป็นสมบัติของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อ สร้างเลี้ยงรักษา หล่อเลี้ยงบังคับควบคุมสั่งการ ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ สุขเจริญรุ่งเรืองประสบสำเร็จ ในการ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ได้ทำ ใหม่ๆ ไม่ซ้ำธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรม ทั้งหมด ที่ปรับปรุงตัวเองไม่ซ้ำธรรม เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรา เป็นผู้ สร้าง เป็นผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ร่วมกัน กับครูบาอาจารย์ของเรา ดำรง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กับ การรุกของธรรม ทั้งหมด ปรับปรุงเป็นการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ให้ ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นการไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไปตาม ท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นปกติ ตลอดเวลา ไม่คลาดเคลื่อน ไปจาก ความเป็นยังอยู่ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เท่าเทียมทันกัน เป็นชาวศิวิไลซ์ที่รวมกันอยู่ได้ที่พึ่ง
ตัวเองได้ รวมกันอยู่ เพื่อ รวบรวมบารมี30ทัศนี้ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้รับผลของการพัฒนา ท่อธารธรรมบารมี30ทัศ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ รักษาจักรวาลแต่ละจักรวาล เป็นการรักษารวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยการรวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทำหน้าที่การอาชีพดึงดูดบ่อเกิด โดยใช้ ร่างกายของท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางไหลเวียน เดินทางไปยังส่วนต่างๆพิจารณาตรวจตราสังเกตในแต่ละส่วน เพื่อปรับปรุง ให้เกิดเป็น การรักษารวบรวมธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจากทุกธรรม อย่างก้าวหน้า ครอบคลุม กว้างขวาง เจริญรุ่งเรืองประสบสำเร็จ ที่สามารถพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รวบรวมสมบัติทั้งหมดให้เป็นสมบัติร่วมกัน ยุติการสงครามเบียดเบียนของธรรมทั้งหมด ให้เป็นสันติภาพยุติธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมดของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร